สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สิพามาชมบรรยากาศไทยเอ่อ รดน้ำต้นไม้ นะจ๊ะ ตื่นแต่เช้าจักหน่อยเจ็ดแปดโมง สิพามารดน้ำต้นไม้แต่เช้า นี่แหละพี่น้อง ตื่นเช้าเจ็ดแปดโมงแล้วก็มาหาเห็ดรดน้ำต้นไม้ มันหดแล้วอ่ะฝนสิตกซะบุ ตอนแรกว่าสิเปิดสปริงเกอร์แล้วพี่น้องบ้านนี้ เปิดแล้วมันก็ไปได้บ่โทษถึงดอกสปริงเกอร์ เสียดายน้ำมันเกี่ยวกับกระเด็นออกถนนซื่อๆล้างสิงโตหน่อยข่อยน้ำ หยุดหยุดมื้อนี้มีโอกาส อืม กระถางนี่ก็ย่านมัน พี่น้อง สายยาง อ้าวเงี้ยนข้างๆก็มาหดย่านไทยถือกระเจ้าเด้ <laughs> ย่านพี่ยู่ว่า แล้วก็สิหด เนี่ยล่ะ เหี่ยวเหี่ยวย่างกับเว้นกับแดดแดดเดียวนี่ ดอกกุหลาบข่อยก็กำลังสิอันนี้พี่น้อง กำลังสิเกิด เกิดดอก อู้มีอันนึงพอวอยู่ข้างล่าง สิไปว่าหอด ทางนี่น้ำ คงสิตายหมดละพี่น้องเอ้ย แดดขนาด ยามเช้าๆตื่นมาเจ็ดแปดโมงสิอากาศกำลังดีรดน้ำต้นไม้บรรยากาศดี สิมีทางอยู่นี่นะพี่น้อง ตายหมดแล้วล่ะ ใส่หลายก็ยานมันตาย หาล่างคงสิไปบ่ฮอดดอกเลย สังเกตเบิ่ง มันห่อนหลายอ่ะ เด้อ คุณน่ะเวลานี่ลงไปควันมันขึ้นเลยพี่น้องคุณ ควันขึ้น อืม อืมอืม ควันขึ้นเต็มเลยคุณ อืมเบิ่งนะพี่น้อง ห่อนบ่ห่อนซ้ำใดก็ลองเบิ่งคุณ ควันขึ้นเต็มเลย คุณนะ ขอใหญ่สายอันนี้มาทางนี้ก่อน ทางนี้ให้มัน ขัดขัดกัน สิมีถางข้างล่าง ถางข้างล่างเดี๋ยว สิมีถางข้างล่างหน่อยนึง แล้วก็พูนข้างล่างเอาจออีกหน่อยนึง อืม พาไปหดอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องมาจ้ะ เอา นะพี่น้อง สิมีมุมนี้อีกมุมหนึ่งกุหลาบมุมนี้เขากำลังงามเพื่อน ขึ้นนี่ค่ะมันแตกกอออกนี่เนาะพี่น้องเอ้ยดอกกุหลาบนี่โอ้ยหลายค่ะ ที่จริงนี่มันท่วม ขึ้นฮอดสีเครื่องอันนี่ไหม ฮอดแถวแถวสีเครื่องอัน หน้าต่างน่ะตัดออก บ่ตายที่หนาหนาวกับบ่ตายกุหลาบอยู่นี่ดีดี คุณน่ะพี่น้อง บักทั่วข่อยอ้อยออยู่ฟังคุณ อ่ะ อันนี้ก็คู่สองอันเตรียมสิไปฮดข้างล่าง พี่น้อง ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาเจ็ดแปดโมงมีโอกาสกะ เอ่อบ่ได้ไปเฮ็ดงานเพราะว่าเมื่อใดกันไปเฮ็ดงานกะก่อนกะมาก็ยังมาหด อืมจังน้อยก็แดดดอกเปรี้ยงๆ ทางนั่นเอาหย่อยอยู่นั่นหดไปละ ที่จริงอยู่ใต้หุ่นนี่ข่อยก็มีเด้อพี่น้อง มีลำดอกดาวเรืองมันตาย ตายหมดเลย ฮ้อนหลาย ก็สิมาหดต้นไม้ นี่อยู่นี่ของข่อยพี่น้อง ต้นนี้ ตอนแรกก็คือว่าสิตายนี่ละต้นนี่ เอาไปเอามาบ่ตาย โอ้ยเสียงหยังเสียงดังพี่น้องพูน ให้เบิ่งต้นบักทั่วของข่อยอยู่มุมพุ่น แล้วข่อยไปหดต้นบักทั่วเอาเจาะหน่อยๆของข่อยหรอกพี่น้อง เดี๋ยวก็แตกนอแตกกอกุหลาบ เดี๋ยวสิไปหดข้างล่างเออ อ่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดนๆจะได้มาลง เขาก็บ่ใครมีเวลายังไงก็พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องสวัสดีจ้า